สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ค่ะ ลาบเห็ดหลินขาวค่ะ วันนี้เป็นเมนูมังสวิรัตินะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดหลินขาว หอมแดง ข่า ต้นหอม ผักชี ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมี ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว และก็พริกป่นค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ล้างเห็ดหลินขาวให้สะอาด จากนั้นผ่าครึ่งกลางดอกค่ะ หอมแดงปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ ต้นหอมกับผักชีล้างให้สะอาด แล้วก็ซอยให้ละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันค่ะ ค่ะ มินจะนำไปคั่วก่อนนะคะ แต่มินไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนคั่วค่ะ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมลวกเห็ดค่ะ น้ำเดือดแล้วนำเห็ดลงไปลวกเลยค่ะ มินจะลวกนานนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลิ่นเห็ดมันหายค่ะ เห็ดเขาจะมีกลิ่นนิดนึงค่ะ กลิ่นเห็ด ถ้าเราลวกนานนิดนึงกลิ่นเขาจะหายไป แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นเห็ดก็จะทานได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็ดสุกเรียบร้อยช้อนออกมาใส่กะละมังได้เลยค่ะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมปรุงค่ะ ไปปรุงกันเลยค่ะ ใส่ข่าที่คั่วแล้วลงไปในเห็ดค่ะ ในกะละมังเห็ดนะคะ จากนั้นตามด้วยหอมแดงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่ข้าวคั่วลงไปสองช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ตามด้วยพริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปก่อนประมาณสักสี่ช้อนค่ะ บีบมะนาวลงไปหนึ่งลูกค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันชิมรสดูค่ะ ปรุงรสให้ได้ตามที่เราชอบค่ะ ชิมรสได้ที่แล้วใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลาบเห็ดหลินขาว เมนูนี้อร่อยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ